ศรีสวัสดิ์ชวนชิม วันนี้ขอพาทุกคนบุกย่านตลาดพลูเพื่อมาลองกินเมนูตามสั่งรสชาติระดับภัตตาคาร ในราคาที่เป็นกันเองที่ร้านเหลาตามสั่ง จะเด็ดแค่ไหนตามผมไปดูกันเลยครับ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเหลาตามสั่งนั่นเอง นี่นะครับพ่อครัวกำลังทำแบบขมักเขม้นลูกค้าก็เต็มร้านเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันก่อน ไป let's go ตอนนี้เราอยู่กับเฮียเม้งเจ้าของร้านนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาสอบถามเฮียเม้งนิดนึงนะครับ ตอนแรกนี่เฮียขายอาหารตามสั่งมาเลยไหมครับ
เริ่มแรกก็ขายอย่างนี้มาก่อนตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด
แล้วเรื่องวัตถุดิบนี้เฮียคัดสรรยังไงครับ
ไปทุกวันน่ะตีสี่ครึ่ง
โอ้โหตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
หยุดทุกวันพุธแปดโมงเช้าก็อาจจะก่อนนั้นก็ได้ถ้าของหมดก่อนก็จะเก็บก่อน
ถึง ผม อ่าผมสั่งมาห้าเมนูครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีเมนูอะไรกันบ้างเหลากระเทียมที่ร้านใส่หมูกรอบใส่หมึกใส่กุ้งใส่ปลากระพงมาให้ด้วยโอเคครับมาครับคุณผู้ชมโอ้หมูกรอบชิ้นเบิ่มไป อ่าเป็นหมึกครับเนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆอื้อหือครับคุณผู้ชมหอมกระเทียมหอมพริกไทยมากและก็ที่นี่คือหอมกลิ่นกระทะอ่ารสชาติเค็มๆกับข้าวสวยร้อนๆนี้โอ้โหผมบอกอย่างนี้ครับ ดีไปที่เมนูถัดไปครับเป็นปลากระพงสามรสแล้วกัน ดูครับ ไปครับ ก็คือปลากระพงสามรสเปรี้ยวหวานตามคอนเซ็ปต์เลยอร่อย แบบมีความแบบปลาก็กรอบเอ้ยไปที่เมนูถัดไปครับเป็นปูผัดผงกะหรี่อ่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของที่ร้านดูครับเนื้อปูฉ่ำๆอ่ามาครับโปะลงข้าวสวยร้อนๆไปครับ รู้เลยว่าสด อ่ะ เนื้อปูเด้งมากกลิ่นแรกเลยที่สัมผัสก็คือมีความหอมของผงกะหรี่อ่ารสชาติมีความเค็มอ่ะกินกับข้าวสวยนี้ อย่างนี้ครับอร่อย มาที่วุ้นเส้นผัดไข่หมูกรอบนี่ครับ โอ้นี่ผมขอแบบกินสดกินไม่มีข้าวเลยนะไปครับ สิ่งแรกที่สัมผัสคือหมูกรอบแน่นมากแล้วก็มีความหอมของกระทะอ่านี่ฮะเอออร่อยนะเมนูซุปๆหน่อย <laughs> ต้มเจียมบวยหมูสับ มีความเปรี้ยวอ่าแล้วก็กลมกล่อมมีความแบบกลิ่นบ๊วยครับท่านผู้ชม
ลูกค้าเดินไปเดินมาเดินผ่านไปมาก็เชิญแวะ มาทานอาหารที่นี่ได้นะครับ
ส่วนที่จอดรถแนะนำให้มาจอดใต้สะพานตลาดพลูแล้วเดินมาอีกหน่อยก็ถึงแล้วครับผม หรือสามารถสั่งผ่านทาง Delivery ได้เลยนะครับ และต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ สาขาตลาดพลูที่แนะนำร้านนี้มา
สำหรับครั้งหน้าเราจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีกก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย